สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ มาแนะนำนะคะ จริงๆจากประสบการณ์ของพี่กุ้งกดสิวเองนะคะ ประสบการณ์ของการแต่งหน้าทาแป้งและทาครีม ประสบการณ์จากการทาแป้งแต่งหน้าและทาครีม ทาทุกวันเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ทานะคะ ทาทุกวันเลย แล้วก็ทาแบบนี้แล้วทำยังไงทำให้ไม่เกิดสิวอุดตัน ถามว่าไม่เกิดเป็นไปไม่ได้ค่ะ พี่กุ้งจะเคลียร์สิวเดือนละ1ครั้งนะคะ ก็จะมีประมาณ 10 เม็ดได้ มันก็จะอุดเป็นขาวๆเล็กๆตามรูขุมขนนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้คือบอกตรงๆเลยนะคะ พี่กุ้งไม่เคยกักนะคะ เราไม่เคยแบบว่า เม็ดหมกเม็ดนะคะ บอกตรงๆ กดได้ก็บอกกดได้ กดไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะคะ ใช้แล้วคือเป็นสิวก็บอกว่าเป็นสิวนะคะ เป็นสิวอุดตันก็บอกวิธีการดูแลนะคะ ว่าสิวอุดตันก็คือต้องกดออกนะคะ นี่เลยนะคะ พี่กุ้งชอบแต่งหน้า แล้วพอพี่กุ้งแต่งหน้า พี่กุ้งทำไงให้นะคะ ผิวของเรายิ่งรับกับครีมมากขึ้น ทำยังไงให้ผิวของเราเวลาเราแต่งหน้าดีมากขึ้นก็คือนี่เลยนะคะ พี่กุ้งจะหมั่นพอกทุกวันนะคะ แต่ว่าการทำคลิปของพี่กุ้งก็แล้วแต่คือช่วงนะคะ ช่วงมีเวลานะคะ กับไม่มีเวลานี่ไงคะ ตัวยุ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาก็จะน้อยหน่อยนะคะ ตัวยุ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ลืมลูกค้านะคะ ไม่ลืม FC ทุกคน อยากแนะนำจริงๆนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้าบ่อยๆ ใครที่ต้องทำงานกับการแต่งหน้า ถ้าไม่อยากหน้าแก่ไว ถ้าไม่อยากให้หน้าแก่ไว ผิวขาดความชุ่มชื้นกับผิว พอกมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ